ประโยชน์ของเครื่องสำรองไฟ เครื่องสำรองไฟสามารถช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อันเนื่องมาจากกระแสไฟที่ผิดปกติ เช่น ความบกพร่องของระบบการจ่ายพลังงานไฟฟ้า หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ เป็นการรบกวนของอุปกรณ์ไฟฟ้าในอาคารที่ใช้กระแสไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอ ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกตินั้น อาจก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ โดยเครื่องสำรองไฟจะทำหน้าที่ป้องกันอุปกรณ์ของเราดังนี้ 1. จ่ายพลังงานไฟฟ้าสำรองให้แก่อุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเกิดไฟดับ ไฟตก หรือไฟกระชาก เพื่อให้มีเวลาในการเซฟหรือบันทึกข้อมูล ไม่ทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียหาย 2. ปรับแรงดันไฟฟ้าให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า เมื่อเกิดปัญหาทางไฟฟ้า เช่น ไฟตก ไฟดับ ไฟกระชาก เป็นต้น 3. ป้องกันสัญญาณการรบกวนของไฟฟ้าที่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่อุปกรณ์ ดังนั้นเราจึงควรมีเครื่องสำรองไฟให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะคะ
EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ callcenter ครบวงจร